เพลงด้วยไหม
มาไม่ต้องมา
เอายังแล้ว
ลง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 ไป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 โอเคพอ
อ่ะมา
ขออีกทีพร้อม กดอะไรอ่ะ เดี๋ยวขออีกทีขออีกทีขออีกที พี่ปุ้ยอย่าเข้าเร็วครับ อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้
กดยังเสร็จแล้วนี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ถ่ายเลย
ยี่สอง
เอาขออีกทีเข้า
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ จะมีเพียงเธอ อาจารย์มองกล้องครับอาจารย์
พอเธอแล้วเดิน
เอาใหม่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  ขออีกทีครับ มองนี่นะ จะ
มีเพียงเธอ
สวยแล้วไปโอเคโอเค อยู่นี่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 
ได้
ได้ป่ะได้ป่ะตรงกลาง
มันหลุดพี่บักอ่ะหลุด
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย หลุดพี่ปิงป่ะ
อ่ะพอดี
เอาช่วงโอบกอดเธอใช่ไหมพี่
เอาเปิดจากมีเพียงเธอไปก่อนนะ ร้องไปด้วยนะ แล้วโอบกอดเธอแค่
โอบกอดไงอ่ะ
โอบกอดเธอด้วยรักซ้ายก่อนซ้ายก่อนโอบกอดเธอ เอาใหม่เอาใหม่ ฮะเดี๋ยวนะจะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอจ้ะโอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใยแค่เนี้ย
ขอบอกนะขอเที่ยวเร็วนะ
ไม่เอาแล้วนะอาย
เดี๋ยว ปั๊มแบลแว่นนู้นมา
ปวดท้องว่ะเอาเก้าอี้มานั่งด้วยมั้ย
ใส่คู่กับแอนใส่คู่กับแอน
เอาไหม
ไม่ด้วยเหรอ
เล่น
headphone headphone
headphone สิเอา headphone
headphone ต้องพันหัว headphone อ่ะ
เฮ้ยเยอะแล้ว
แล้ว
เอาเร็วเร็ว อ่ะ ต่อเพียงเธอ รักเพียงแต่เธออ้าวโอ้ก็เธอรัก
เอามาก่อน
ที่ห่วงใย โอเคเดี๋ยวขออีกทีเดี๋ยวขออีกทีได้ไหม เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวลองฟังนะเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอ้โอ้เดี๋ยวเอางี้จะได้นัดกันง่ายๆเอาตอนโอบอ่ะ โอ้
ไอ้เดียวมึงอะไรนักหนาน้องมันเมื่อยแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเนี่ย
ไอ้เนี่ยมันยืนสบายพี่
โอ้ไม่ได้สบายเยอะเหมือนกัน
ไหน
ยังไง
โอบ
โอบอย่างนี้โอบนะ โอบก็เธอด้วยรักรักที่ห่วงใย
ไอ้ดอกไม้
แค่นี้แค่นี้
สวยดี ตอนเรามาเรียนเนี่ยมันดุดุไม่ค่อยพูดกระจางใครเดี๋ยวนี้มันหาย
ได้ด้วย
กำสนอง พี่ปุ๊กโคตรสะใจอ่ะ
วันแรกที่มาเรียนกับวันนี้จังเลยมันเป็นคนท้ายกันจังเลย
พี่ปูโคตรสะใจอ่ะ เขารอแทงพี่มานานแล้ว
เอาเร็ว
อ่ะเมื่อกี้ยังบอกว่าไอ้นี่มันเมื่อยอยู่เลย
เอาออกแล้ว
โอ้ยเอาใหม่หูเร็วไป รักเพียงแต่เธออ่ะโอ้ก็เธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจอ่ะพอ แต่ที่เพื่อ
แย่ลงแล้ว
มันจะหาไปนะ
นี่ก่อนขอให้ดอกไม้เสร็จพี่ปุ๊กค่อยกลับรถ
เฮ้ยแล้วปิงทำงี้นะปิงทำงี้นะ
แล้วใครเปิดเพลงวะ
ล่มบังให้หมดดิล่มบังให้หมด
ยังไม่เปิดเพลง
พี่ปูเดินเข้าไปก้าวหนึ่ง
อ่ะปั๊มปั๊ม
ไม่ได้
ปั๊มหรือปั๊ม
พี่ปั๊มพี่ปั๊ม
มันมีสีน้ำเงิน
มีสีเงินเหรอ
ได้
ได้พี่ได้แล้ว
ปิงเปล่า
เห็นเลยพี่ เพราะว่าพี่ปูอยู่ขอบซ้ายไง
เอาเลื่อนไปด้านหน้าอีกนิดนึงอ่ะพี่
ล่มล่ม
นั่นแหละครับพอ
นี่แหละ
อ่ะแล้วลองเผยดิเผยดิเผยอย่าขยับเท้า อย่างนี้นะ
มันซ้ายไปพี่ปูขยับขึ้นมาอีกครึ่งก้าว
นิดเดียว
อีกนิด
อีกครับ
อีกโอเค
เดี๋ยวลองอย่างนี้นะอย่างนี้นะปิงก็ทำอย่างนี้นะ เพลงนี้เพื่อเธออย่างเงี้ยนะคือไม่หันมองนะเขาบอกว่าเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหมแล้วก็หันมาแล้วพี่ปุ๊กก็เปิดมาแล้วปิงก็ แล้วปิงอย่างนี้ อะไรวะ ลอง
อีก
ไม่มองเหรอ
ยังไม่มองไม่มองดิยังไม่มองดิ
พี่ปูไม่ต้อง
พี่ดิว
เจมดูตำแหน่งพี่ปูด้วยแล้วบอก
เขาใหญ่ใหญ่
ได้ล่มลงมาอีกนิดนึงครับ
โอ้โหหัว
หัว ได้
แล้วปิงย่อมันจะหลุดเฟรมป่ะ
ไม่หลุดพ่อ
แค่ ชูดอกไม้แล้วตอนชูดอกไม้อ่ะ
หน้าอกพอดีเลยพอดี
อย่างงี้เอากำลังดีเอาดอกไม้ออกมาข้างหน้าหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันไม่เห็นเป็นดอกไม้เลย เดินผ่านหน้า
ได้ไหม
เห็นเสื้อปะ
เห็นพุงด้วย
ตาเอาเก็บ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
พุงเก็บพุง เดี๋ยวก่อนสายันมาเอง
สูงๆหน่อยพี่
เดี๋ยวดิเอา
โอ้โห ทาแป้งหน่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยโหดไปเปล่าเฮ้ยปิง
สวยอ่ะ
ไฮเนเก้นอะเท่อะ
ได้
มันใหญ่กว่า
แล้วสีสวยกว่า
สีสวยกว่าพี่มันตัดมาเลย
ดอกนี้ใหญ่จริง
อุ้ย อะไรอ่ะ
ของมันต้องประยุกต์
โหเนี่ยไม่รู้จะเอาช็อตไหนออกเพราะว่าช็อตสำคัญทุกช็อตเลย ลองเข้าดิ
น้ำตามีเล็ก
โอเคหันมาหน่อยปิงหันมาหน่อยแต่ปิงหันหน้ามาเลยนะเพลงนี้เพื่อเธอแล้วทำเป็นเหมือนแบบหลับตาเหมือนแบบยังไม่เห็นเขาอะเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมอะแล้วพอจบคำว่ารู้ไหมแล้วใช่ป่ะพี่ปุ๊อะก็หันเอาร่มออก
แล้วยิ้ม
ฟ้าก็ยิ้ม แล้วปิงก็อ้วก พอหันมาเสร็จว่าพอพี่ปูหันร่มออกมาใช่ไหมปิงก็ อู้อย่างเงี้ยทำเหมือนจะอ้วก
พี่ปูทาแก้มขาวๆด้วยพี่ปู
พอแล้ว
จริงๆพี่ปู
แม่สงสารคนอยู่ตรงนี้
ทาแก้มขาวๆเอ้ย รับรองรับรองเกิดเกิด
ไอ้กูเอาแว่นด้วยดีกว่า
เกิดเกิด
พี่โป๊โทษนะ
เออเกิด
พี่ ห้ามใส่แว่นด้วยมันไม่เห็นตา
เออมันไม่เห็นตา มันไม่เห็น feeling มันไม่เห็น feeling
เอาขนาดนั้นเลย โอ้ยนี่พี่ดิวถ้าพี่ดิวไม่แต่งนี่ผมไม่ทำขนาดนี้
ไอ้พี่ปุ๊ไอ้ปุ๊กินเมาก่อนตั้งแต่วันศุกร์เลย
ไปถึงงานแข็งๆอ่ะ
ไม่เอาเมย์ไปงานแต่งพี่
พี่บอกดิเมย์อยากจัดงานแบบพี่ดิวอ่ะ
เดี๋ยวลองซ้อมก่อนนะ เพลงนี้เพื่อเธออ่ะเดี๋ยวพี่ลองซ้อมพูดไว้ก่อนนะ one two three เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม แล้วก็ พอหันมาแล้วไม่ใช่ไม่เอออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ก็ได้
ไอ้ผู้หันมาเร็วไปเว้ย
เหรอ
พี่ต้องค่อย slow
ค่อยๆ slow มาแล้ว slow มาเสร็จแล้ว พอ slow มาเห็นหน้าใช่ป่ะ
ไหนอย่างเงี้ยเปิด
ปิงอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหมพอหันมาอย่างนี้เสร็จใช่ป่ะให้พี่ปุ๊หันล่มมาก่อนพอหันมาเสร็จปิงก็หันไปหา เอออย่างเงี้ย
ดอกไม้ลงดอกไม้ลงเออ
โอเคโอเคเฮ้ยเท่เท่เท่ ลองซ้อมลองซ้อมใหญ่ดูก่อนซ้อมใหญ่ดูก่อน
เอาหนึ่งสอง
ผมไม่อยากไปฟ้าผ่า
เอาใหม่เอาใหม่ถอยถอยไปเลยถอยไปให้ปิงได้ตั้งตัวนิดนึง
แหมนิ้วโป้งเก่งเลย
เอาใหม่ผมเขาเพิ่มแต่ต้นเลยปิงจะได้มีเวลาตั้งหน่อย ออกมา อ่ะเดี๋ยวเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงาอ่ะ เข้ามาก็อ้าว ไม่ต้องร้องต่อพี่ปุ๊ พอรู้ไหม
เลยดีกว่า
พอปิงบอกว่าเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมปิงอย่าเพิ่งหันไปมองเลยนะ มันเป็นของเธอรู้ไหมแล้วก็รู้ว่าพอพูดว่าพี่ปูหันมาแล้วพี่ปูก็ยิ้มแล้วปิงก็หันมา อย่างเงี้ย
เป็นของเธอรู้ไหม
รู้ไหมเสร็จแล้วค่อยๆหันมานะ
โฆษณา
เอาใหม่ถอยไปหน่อย
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
เอานี่ที่เอาที่นะ รักเพียงแค่เธอ
ต้องโยกด้วย
โอ้ก็เธอได้รักได้ได้
หมุนลมด้วยหมุนลมด้วย
ยังนะอ่ะเดี๋ยวจะท่อนต่อไป
วางดอกไม้ปีเข้า
อ่ะ กันหน่อยยังนะ
ยังเหรอ
เอามาเราละเราจะลอยข้ามร้องไปเลยร้องไปเลยท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงาอ่ะเข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหม โอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออกูถ่ายนะพรุ่งนี้ โอ้น่ากลัว
นี่เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป มันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
เอาอย่าลืม
เฮ้ยพี่หลุดไม่ได้ขนาดนี้นะรู้สึกไม่ปวด แต่เธอจากนี้ ตลอดไป ขวดแล้วก็
ได้
พักหนึ่งโอเค โอ้โหจะสำคัญ stop action โอ้โห
เอาหมดกระป๋อง
เอาให้หมดเลยนะเป่าให้หมดก่อนแล้วค่อยหันไปดีใจ เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เข้า อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าไม่ลง
ไอ้นั่นงานเติม
โอเคโอเคเที่ยวนี้เที่ยวนี้
เอาเร็ว
มันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป คัด
สักฉากไหมพี่ดิว
หยุด หยุดหยุดหยุด
พี่ดิวกำลังร้องอยู่
เขาบอกให้หยุด
เอาเลยพี่
เดี๋ยวโทษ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 
เพลงก็ไม่ซีเรียส
โอเค
นี่เหรอกดนี่เลยเหรอ
แต่ไม่เป็นไรพี่ปู silhouette ไปเลยของพี่ปู silhouette ไปเลย
เดินเลยพี่ดิว
นะ
อย่าพี่อย่าเลยอย่าให้เขารู้ว่าเป็นใครเลยอายแล้ว
เห็นปะ
โอเคนะหนึ่งสองสาม
ยิ้มแบบเราเห็นนะ
หันดิไม่หันเล่า
ไม่ลืมหันนะ
เอาใหม่เอาใหม่ได้ป่ะ
เดินไปเลยกดเลย กดถ่ายยัง เป็นไง
ก็มาดิ ได้แล้วครับ แล้วมันจะเห็นข้างล่างมึงไหม
เลยเลยแอนหลังหน่อยแอนหลังหน่อย เอาของก่อน
พอยัง
ครับเอาเลย
โยกเขย่ามาเลยในจังหวัด
อุตส่าห์ไม่อยากมอง
แอนน่ะ
ได้ไหมอ้าว
เพราะเขาบอก ไม่ปกติ
ชิดขวาหน่อย
ครั้ง
พี่ดิวจ้างมาเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้30,000 กว่าบาท นี่ไม่บวกค่าข้าวนะแยกต่างหากด้วย เดี๋ยวนะ แม้ในบางครั้งพร้อมกันนะ
ไม่
ไอเนี่ยมีนอกรอบแน่เลย
ขวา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 
แม้ใน
ไม่พี่ถ้าเกิดแอนขวาใช่ไหมผมซ้ายได้ไหม
เอาได้พี่อยากจะทำหา
อย่าขัดอย่าขัด
ดูนะ แม้ในบางครั้งครั้งก็แบบเนี้ยแม้ในบางครั้งอย่างเงี้ย
ต้องร้องตามด้วยป่ะ
ใช่
อ๋อต้องพูดด้วย
แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธออีกทีนะ แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ เงี้ยสามครั้งก็เสียใจหนึ่งสองสามเอาใหม่แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอก็จะมองข้ามไป ขวาก่อนขวาก่อนแล้วซ้ายนะขอโทษ
เอาไปช็อตได้ไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทวนแม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียหนึ่งสองสามแต่ทุกๆครั้งเธอก็จะมองข้ามไป แค่นั้นโอเคป่ะโอเคป่ะ เอาลอง เนี่ยอันเนี้ย แม้ในบางครั้งทำให้เธอเสียใจ แต่ ทุกครั้งเธอก็จะมองข้ามไปเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษผิดไอ้เรามองข้ามใช้มือนี้แล้วก็มาใช้มือนี้นะแล้วทำหน้าทะเลนทะเลนนะ
ได้
แล้วเราเสียใจทำหน้าเสียใจด้วยนะ
ได้
แต่ในบางครั้งจะทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกครั้งเธอก็จะมองข้ามไป โอเคป่ะ
ไม่มืดเหรอ
เสียใจ แต่ทุกครั้งเธอคงจะมองข้ามไป จบ เดี๋ยวว่าเป็นชาวบ้านเขามารับช่วงต่อ ไปเลยไปเลย อ่ะพร้อม แม้ในบางครั้งที่ทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกครั้งเธอคงจะมองข้ามไป คัด ไม่เปิดเพลงจะรู้ได้ไงอ่ะ บัสนะที่มึง
อย่าไปตีมันนะพี่เดี๋ยวมันกรอบ เดี๋ยวมันนิ่มพอดีได้กินเลย
เอาแล้วจะเต้นยังไง
นี่ไง
ไม่เนี่ยเป็นช็อตเดียวอ่ะพี่ตัดอย่างนี้เลยได้ไหม ทำไมเนี่ยไม่ได้บางครั้งเนี่ยซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนนะ ในบางครั้งที่ทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกครั้งเธอคงจะมองข้ามไป
มันเยอะว่ะ ชีวิต
โอ้โหนึกได้พอดีโอ้โหนี่พูดมาเป็นเลยเดี๋ยวถ่ายช็อตนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอะไรต่อ
เอาเนี่ย
ดอกไม้ไหมเอาไหม
พอแล้วพี่
นั่นดอก
เอาไว้ข้างหนึ่ง ไว้คนละข้าง โอ้ยนั่นแหละโอ้ย คนดีๆที่ไหนเขาทำกัน
เดี๋ยวก่อนคือจริงๆเพลงนี้กูตั้งใจให้ปูร้องไห้นะกูว่ามันจะขำตาย
จะร้องไห้
ขำจะร้องไห้เลย
อ่ะพร้อม
ข้างเดียวได้ไหมข้างเดียวได้ไหม
ฉันแต่งงานกับคนสติดีหรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
มันไม่แต่งคนเดียวแล้วแต่ว่าเป็นพวงเลย
แต่มาเข้าทีมผิดแล้วเนี่ย
อ่ะพร้อมซ้อมก่อนนะแม้ในบางครั้งจึงทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป แล้วก็มีไอ้บ้าเดินมาแล้วก็
แอน
แอนถ้าเกิดโยกมันหลุด
เหรอเหรอ จะช้าไปแล้ว
อ่ะ จับเป็นจังหวะเป็นคำนะ แม้ในบางครั้งจึงทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป คัด
เอายัง
โอเค แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกครั้งเธอก็จะมองข้ามไป โอเค พี่ปูยืนเนี่ยเอาเลยพี่ปูทำให้หน่อย
เฮ้ยโฟกัสไม่ได้
พี่ปูยืนดิพี่ปูยืนแค่ไหนวะพี่ปูยืนดิ
ไหนลองซ้อมท่าพี่ปูลอง
ซ้อม
ทำไงอ่ะ
สองดึงก็ทำท่าแบบเมื่อกี้ละกระดิกกระดิกอ่ะแล้วก็ โอเคโอเคโอเคอย่าหลุดเฟรมอย่าหลุดเฟรมอย่าหลุดเฟรม
ต่อไปของปิงจะทำให้ดีกว่านี้
ปิงบอกปิงไม่ต้องการ
ต่อไปงานเจ้าแชมป์
ของงานแชมป์นี่ทำเป็นไอ้นี่เลยทำเป็นเรื่องเวลามีละครตัดเป็นตอนเลย ถ้าชอบถ้าสนใจติดตามชาวหน้าเดี๋ยวแชมป์แต่งงานครั้งหน้าจะมาเสนอ
เขียนไปด้วย
พร้อมพร้อม เปิดเพลงเลยเปิดเพลง
ไม่เกี่ยวคนเดียว
เดี๋ยวทีละคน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 
เจาะทีละคน
ท่อนท่อนนั่นแหละ
พี่ปูยื่นมือขึ้นนี้
ท่อนถ่ายท่อน
ยื่นมือขึ้นนี้
ท่อนเปิดไหนก็เปิดเลย
เดี๋ยวเพิ่งปิดเพลง
อ้าวสามเดี๋ยว
ไหนยื่นมือ
เฮ้ยอย่าสูงมากอย่าสูงมากมันอยากให้เห็นกางเกงด้วย
มือมัน
มือมันหลุดไง
อ๋อไม่เป็นไรเอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้กระดึบกระดึบแค่นี้กระดึบกระดึบอย่างเงี้ย เดี๋ยว พร้อมพร้อมเอาเลยพี่
ไม่เหมือนปลาลงมาแล้วอ่ะ
โอเค คัด 3 4เข้ามาเลย ก่อนทิ้งให้มันตรงก่อน เราเนี่ยฉันไม่รู้ว่าวัน
เอามาแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปโอ้ตรงเป๊ะเลยอ่ะโอ้ตรงเป๊ะเลยอ่ะ มืออาชีพจริงเลยอ่ะพร้อมพร้อมเฮ้ยอย่ากินดิกินมาปลอมก่อนเดี๋ยวแล้วค่อย
ล่อไปครึ่งหนึ่งละ
เหมือนดูอย่างนี้นะถ้ากินจริงอ่ะ แล้วก็เดินไปอ่ะ เซ็ง
ร้องเสร็จแล้วก็กิน
อ่ะพร้อมพร้อม
ไม่มีดูคลิป
เข้ายังพร้อมมองกล้องนะ เฮ้ยยังไม่จบท่อนเลยเอาถึงไหนไปไหนแล้วกินตอนอีกประโยคนึงไปด้วย เอา คัด
สี่สอง เนี่ยเอาประมาณนี้ละ
เออประมาณนี้ดิอ้าว เหมือนหุ่นเลยว่ะเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะเอางี้เดี๋ยวพี่วางให้ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนแล้วก็ เดี๋ยวหันมองกล้อง
เต็มเต็ม
อีกทีหนึ่งจบ
นี่
แต่เพลงที่จะปล่อย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่เพลงปล่อยไปเลยคือพี่ปล่อยประโยคไปเลย
เออท่านั้นแหละครับเออ
พี่ปล่อยประโยคไปเลย เขย่าด้วยนะเขย่าอ่ะเออแล้วก็หันมามองกล้องว่าหมดไปแล้วยกไหล่ทีหนึ่งจบ เฮ้ยยกไหล่สักคู่เลย อ่ะลองซ้อมดิฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไป
เดี๋ยวนะหายไปไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเอามีเพลงมาให้เข้าจังหวะอ่า
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ สั่งสองสาม
ท่อนเดียวว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิด
จะได้เข้าจังหวะไงเข้าจังหวะเพลง
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
แล้วไงต่อ
ยกขึ้นมาแล้วเขย่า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 แล้วก็หันมามองกล้องแล้วยกไหล่ทีว่าหมดแล้ว เออแค่นั้นนะเออแค่นั้นแหละ
เออง่ายดีว่ะอันเนี้ย
อีกที
คนอื่นเขาได้
พร้อม
เดี๋ยวนะ
ง่ายเหรอฮะคนเดียว
คัด โอเคน่าจะได้
เออโอเค